คือน้องบอกว่าอนาคามีอ่ะไม่จำเป็นต้องกลับมาเกิดแล้วแต่ไม่ใช่กลับมาเกิดไม่ได้ ไม่ต้องกลับมาเกิดแล้วแต่ถ้ามีสิ่งที่จะต้องทำหรือได้รับบัญชาเนี่ยก็สามารถที่จะกลับมาเกิดได้แล้วพี่ก็เลย
อาคามีแปลว่ามาผู้จะมาแต่ณปฏิเสธ นะเมื่อณกับอาคามี สนที่กันแปลงณศัพท์นี่เป็นอนะ นะ ก็จะเป็นคำว่าอนาคามีแปลว่าผู้ไม่กลับมาอีกผู้ไม่กลับมาอย่างโลกมนุษย์นี้อีกหมายความว่า โดยเฉพาะผมที่ว่าเนี่ยไปอ่านพระไตรปิฎกยังไม่เข้าใจพระธรรมตรงนี้เอามาอ้างนะนี่ไงมันมีในพระไตรปิฎกแต่เขาไม่เข้าใจคำศัพท์ไม่เข้าใจคำศัพท์ภาษาบาลีศาสนาเสื่อม เมื่อเกิดสัทธรรมปฏิรูปขึ้นนะของปลอมเกิดขึ้นของแท้ก็ด้อยค่าลงไปเพราะอะไรเพราะว่าคนก็เริ่มงงแล้วเหมือนกับทองคำที่เป็นทองคำแท้กับทองคำปลอม เมื่อทองคำปลอมเกิดขึ้นปะปนเต็มไปหมดเนี่ย การที่จะแยกแยกว่าอันไหนทองคำแท้เนี่ยสมมุติว่าเอามาเรียงเรียงกันเนี่ย มันยากนะเหมือนกับธนบัตรธนบัตรหรือเงินที่เป็นธนบัตรปลอมกับธนบัตรแท้เนี่ยธนบัตรปลอมพยายามจะเลียนแบบธนบัตรจริงดังนั้นเมื่อมันมีมากขึ้นเนี่ยทำให้ธนบัตรแท้เนี่ยคนแยกไม่ออกอันไหนแท้อันไหนปลอมเนี่ยคือการทำลายพุทธศาสนาอีกแบบหนึ่งซึ่งในสมัยนะที่ ยุคพศร้อยสองร้อยเนี่ยเกิดขึ้นที่อินเดียนะจนพุทธศาสนาเสื่อมสูญไปก็เพราะเพราะการบิดเบือนคำสอนแบบนี้แหละในเรื่องการอ้างว่าพระพุทธเจ้าเป็นอวตารของ พระนารายณ์พระวิษณุอะไรเนี่ยนะทำให้เป็นการด้อยลดคุณค่าของพระพุทธเจ้าจากเป็นศาสดาเหลือเป็นแค่ แค่เป็นองค์กจิตริด
เอ่อคลิปนี้ เอ่อมีความเห็นสองอย่างแตกต่างกันนะถูกทั้งคู่นะ อาจารย์พระด็อกเตอร์ปริญญาธรรมเก้าประโยคสอนมจล ท่านก็พูดถูก ตามหลักพระไตรปิฎกทุกประการ ไม่ผิด ถูกต้องเลย แม่นกแกงน้องในก็พูดถูก แต่ถูกอีกแบบหนึ่งนะ <laughs> ถูกแบบหลวงพ่อที่กำลังจะอธิบายให้ฟัง แม่นกพูดถูกว่า ถ้ามีเบื้องบน มีความปรารถนาจะให้เกิด ที่มีอำนาจให้เกิด ก็มาเกิดได้ อันนี้ที่ก็ถูกต้อง ตามแบบของแม่นก นะ ผู้มีอำนาจที่อยู่เบื้องบนเนี่ยคือผู้ที่มีตัณหา มีอุปทาน นะ และมี ความสัมพันธ์ทางเพศอ่ะอยากจะให้เกิดอ่ะ ผู้มีอำนาจอยู่เบื้องบนก็คือแม่นก นะผู้มีอำนาจน้อยกว่าแต่มีอำนาจเหมือนกันนิดหน่อย ก็คือพ่อนก นะ แม่นกก็ต้องอยู่ข้างบนพ่อนกอยู่ข้างล่าง นอนทับกัน นะแล้วสั่งให้น้องไนมาเกิด อันนี้ก็เป็นความคิดของแม่นกที่พูดได้อย่างถูกต้อง นะตามแบบอย่างของชาวโลกโลกที่มีกิเลสตัณหา หลวงพ่อไม่ปฏิเสธ แม่นกพูดได้ถูกต้อง แม่นกมีอำนาจที่อยากจะให้มาเกิด นะเด็กมันก็มาเกิดอ่ะ <laughs> มีตัณหา มีอุปทาน นะ แล้วก็ มีเพศสัมพันธ์เอา นะนอนทับกันนะ นะแล้วแม่นกก็อยู่ข้างบนด้วย มีอำนาจมากกว่าก็สั่งให้มาเกิดได้เด็กน้อยก็มาเกิดตามนั้นน่ะ <laughs> เอวังด้วยประการราชนี